มาดูเรื่องเบาหวานบ้างนะฮะ อันนี้ดูคนถึงเกือบ 200,000 คนนะฮะ ตามดูไป 10 กว่าปีนะเพื่อจะดูความสัมพันธ์ว่าอาหารอะไรทำให้คนเป็นเบาหวาน ขณะที่ตามไปมีคนเป็นเบาหวานเกิดขึ้น 15,000 กว่าคน พบว่าอาหารที่มีความสัมพันธ์สูงสุดกับการเป็นเบาหวาน คืออาหารเนื้อสัตว์นะฮะซึ่งสัมพันธ์กับการเป็นเบาหวานถึง 32% แล้วก็นึกว่าคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลแป้งเปล่าไม่ใช่นะฮะ อาหารที่สัมพันธ์กับการเป็นเบาหวานคืออาหารเนื้อสัตว์นะ หมอคนนี้เป็นหมอเบาหวานเอาคนไข้เบาหวานมาประมาณ100 คนจับฉลากแบ่งเป็น2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งรักษาเบาหวานโดยการให้กินเจเจแบบไขมันต่ำนะไม่ใช่เจแบบที่เรากินแล้วได้มาอีก2 กิโลนะ อันนี้เป็นเจไขมันสูงคนละอย่างกันนะอันนี้เป็นเจไขมันต่ำ กลุ่มที่2ก็ให้กินอาหารธรรมดาเรียกว่าอาหารสมาคมเบาหวาน ก็เป็นประเภทว่าเนื้อนมไข่ไก่ปลาหวานน้อยเค็มน้อยนะครับ แล้วตามดูใครจะเลิกยาได้มากกว่ากันใช้เวลาวิจัยแค่6 เดือนนะ กลุ่มที่กินเจเลิกยาได้ 43% นะ กลุ่มที่กินอาหารสมาคมเลิกได้ 26% เกือบครึ่งนะฮะสามารถเลิกยาได้นะคนไข้เป็นเบาหวานนะเดี๋ยวนี้เรารู้แล้วนะว่าเบาหวานเนี่ยเรารักษาให้หายได้ถ้านิยามการหายว่าอยู่ได้2 เดือนโดยที่น้ำตาลในเลือดปกติอินซูลินปกติถ้าเราเรียกอย่างนี้ว่าหายโดยไม่ใช้ยานะ เบาหวานเป็นโรคที่หายได้นะ และให้สังเกตตรงนี้นะฮะสำหรับท่านที่มีน้ำหนักมาก แค่กินเจ6 เดือนน้ำหนักหายไป 6.5 กิโลนะเพราะฉะนั้นอาหารเจไขมันต่ำนะไม่ใช่เจ <laughs> ไขมันสูงนะย้ำ อาหารเจไขมันต่ำเป็นอาหารลดน้ำหนักที่ดีมากนะ